เนี่ยมันก็ดับคือเก่า เอาแค่นี้แล้วครับเนาะ <laughs> ไปหาอาจารย์ทางในครับ
อันนี้ก็เป็นด้านในเนาะในห้องโถงแรกทางเข้าทางที่สองเนาะ มันเป็นทางเข้าด้านทางที่สองเด้อ
ครับทางเขาสันเพิ่นว่าทาง
นี่ก็เป็นวิวรอบๆเพิ่นเนาะเพิ่นเนาะ ทางด้านในก็จะมีอีกทางหนึ่งเด้อ
ทางออกทางหนึ่งอีกครับทาง
มีเกียร์พร้อมสองตัวผมเบิ่ง นี่เขาข้างใน อ๋อก็มีเกียร์สองตัวนี่เป็นทางเข้าด้านที่สามเนาะ เกียร์ห้อยขาอยู่เนาะ เขาเพิ่นก็มาอาศัยบารมีปู่ย่าเพิ่นอยู่คือกันเนาะ เป็นทางเข้าทางออกทางที่สาม นี่ก็เป็นด้านทางในเป็นพงเป็นหยังเข้าไปเนาะ เป็นพงเป็นถ้ำเข้าไปนี่ด้านในเด้อนี่ด้านในทางใน
มืดครับเป็นมืดๆครับ
มีหากไส้หากหยังติดลงมาเนาะ กะ
ด้านเทิงครับ
FC เพิ่นก็บ่ได้เปิดไฟสายเนาะไฟสายมันเปิดบ่ได้ก็มืดแหน่จักหน่อย
เปิดแล้วมันก็ดับครับเปิดแล้วก็ดับปั๊บเหมือนครับ
เฮาก็เบิ่งภาพรวมๆเอาเนาะนี่เป็นหากไส้ทางในเพิ่นเนาะเฮาก็บ่ค่อยกล้าเข้าไปปานใดมันเลิก แต่ว่าก็มีแสงสว่างลงมาอยู่ อันนี้ด้านถ้ำรอบๆเลยรวมเพิ่นเนาะถ่ายมารวมๆนี่ลาบถ้ำรวมๆของเพิ่นเด้อ ก็ถือว่าเป็นถ้ำอีกถ้ำหนึ่งที่สวยงามเนาะ เอาเฮาสิออกไปด้านนอกบัดที่นี่มันมืดเนาะ
ครับออกไปด้านนอกครับมันครับ
เฮาสิขึ้นไปเบิ่งทางด้านหลังถ้ำด้านหลังถ้ำเมืองเพิ่นเนาะ ถ่ายเจ้าถ่ายตัวนั้นมันบ่ค่อยชัดเจ้าคนถ่าย ให้มันเห็นภาพรวมภายไกลๆนะ
ไปแย่ง ไปแย่งอีก
เอาไฟฉายนี่ แย่งถ่ายทั้งข้าง
เดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับ แอดมินกติพาท่านผู้ชมไปส้ม งามเนาะครับเนาะโอ้ ยกหัวสูงบ่ได้หัวต่ำ ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือ ปู่ย่าเนาะครับปู่นาคราชเนาะครับเนาะ มันเกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติครับนี่ทางนี้เป็นหอนครับ เป็นหอนทางนี้เป็นหนาเป็นปากมันครับ ทางนี้ก็หอนยาวๆเพิ่นขึ้นไปครับ ครับ ส้มตัวดีน้ำกันเนาะครับเนาะเทียบันไห้เนาะครับเนาะ เป็นล่างๆว่าเทียใดเนาะครับเนาะ พิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเทียบันไห้ตัวดีครับ นี่นะครับ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ เทียปูบันไห้ ทางด้านนี้ก็ เป็นปากเพิ่นเนาะครับทางก็เป็นหอน ทางนี้ก็เป็นหอนส่วงหอนยาวครับ
ขอโชคขอลาภเอาเด้อ
หอนยาว ขอให้ท่านผู้ชมจงขอโชคขอลาภนำเพิ่นเด้อครับเด้อพิจารณาญาณเอาในการรับชมนะครับเนาะ ที่เป็นว่าเป็นโตจังไดเนาะครับให้ เบิ่งเอาเนาะครับ เป็นโตเลขหยังคล้ายๆก็เลข1เลข5บ่ครับ เทิงๆก็เป็นเลข4บ่คือจังไดผมก็ บ่ชัดปานใดเนาะครับให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอานะครับเด้อ ท่านผู้ชมพิจารณาญาณเอานะครับเนาะ พิจารณาญาณในการรับชม ครับ แอดมินก็มาขอ โชคขอลาภนำปู่นำย่าละ ปเทียเพิ่นให้ตัวดีเนาะครับเนาะ นี่ก็ส้มเอาครับ
ทำที่บัด
ครับ ส้มเอาครับพิจารณาญาณเอาเนาะครับเนาะ
ที่ท้ายหน้าปากถ้ำเพิ่นว่ามีพอดีมีเห็นเนาะ
ครับ อันนี้ก็คือขึ้นมาทั้งปากถ้ำออกจากถ้ำแล้วเนาะครับสถานที่นี้ก็คือปากถ้ำเนาะครับเนาะ ปากถ้ำเข้าไปในหันก็เป็นถ้ำครับ แอดมินก็เข้าไปถ่ายปูเนี่ย ภาพปูภาพยาอยู่ทั้งใต้มันหันเนาะครับ อยู่ภาพปูภาพยาก็มี เพิ่นก็ให้คือกันครับ ผู้สายตาดีก็อาจสิมีโชคนะครับเนาะ พิจารณาญาณเอานะครับที่แอดมินได้ถ่าย ปูยาบางหันให้เบิ่ง สถานที่น่าทำนี่ก็คือกันครับ เพิ่นก็สิให้โชคให้ลาภอยู่บ่จักครับ พิจารณาญาณเอาเด้อครับเด้อออกมาบางหันก็ พาท่านผู้ชมส้มปากถ้ำเนาะครับเนาะ พิจารณาญาณเอานะครับ นี่คล้ายๆคือเป็นอีหยังล่ะ มันเพิ่นให้ว่า5 โอ้1 1 5 7บ่ครับคล้ายๆนี่แหละครับ เขาใกล้อยู่ครับเขาใกล้แล้วเด้อครับ แอดมินก็เขาใกล้แล้วเพราะเป็นล่างๆนะครับเนาะ คล้ายๆคือเกต บางครั้งก็คือเกตเนาะครับ
ตัวขาวๆก็เบิ่งเอาเด้อตัวขาวๆที่มันเป็น
เป็นคล้ายๆคือเลข7เลข5เลข1ไปซั่นเนาะครับ751ไปซั่นครับ เขาใกล้ได้ครับแอดมินก็เขาใกล้แล้ว เบิ่งเอาเด้อครับเด้อท่านผู้ชมพิจารณาญาณในการรับชมเนาะครับเนาะ
พี่มาเบิ่งปากถ้ำรวมๆเพิ่นในทางด้านหน้าวางสิมาใครแม่ใครก็มี
ช่องสังวาลงานปั้นเนาะครับ ครับช่องสังวาลงานปั้นขอให้เบิ่งอีกทีนึงเนาะครับเนาะ นี่เขาใกล้ครับมีหอดยุงบินไปบินมา เจ็ดแอดมินว่าเห็นเป็นเจ็ดเป็นห้าเป็นหนึ่งนี่แหละครับ ลักษณะนี้แหละครับเนาะท่านผู้ชมพิจารณาญาณในการรับชมเนาะครับเนาะ
อยู่ข้างหน้าก็ยืนมาข้างก้อนหินผมจะเห็นข้างๆไม่เคยเห็น อันนี้เป็นทางด้านหน้าถ้ำเราว่าสิพาขึ้นไปส้มเที่ยวทางหลังถ้ำอีก
ครับ
อันนั้นก็ทางด้านหน้าถ้ำเฮาเนาะเฮาก็เบิ่งเอาภาพรวมๆทางด้านหน้าถ้ำเด้อคุณญาติคุณผู้ชม
ครับทางด้านหน้าถ้ำอาจารย์ว่าทางนั้นก็ด้านหน้าถ้ำเนาะ พิจารณาญาณเนาะครับเนาะในการรับชม ด้านนั้นก็หน้าถ้ำเพิ่นว่า ครับท่านผู้ชมส้มไปนำกันเนาะครับเนาะ ส้มไปนำกัน
สิขึ้นมาเบิ่งทั้งหลังถ้ำเพิ่นเนาะบัดนี้เนาะ
อาจารย์ว่าพาขึ้นไปส้มทั้งหลังถ้ำบาดนี้ครับ